TawanReview สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาทำการ First Flight SU27 โดยคนเก่งที่สุดของเรา
เก่งที่สุด
พี่การ RCDY สวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนด้วยครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาบิน SU27 กันครับ
ครับ ครับ
ก็แหกไม่แหกเดี๋ยวรู้ครับ
โอเค
ลำนี้สร้างมาใหม่นะจะ first flight เลย แบตก็เน่าๆแล้วเนี่ย เขียนชื่อไว้ด้วยตะวัน
<laughs> ครับ
โอ้ อะดูชุดไฟกันครับ
พร้อมพัง แบตเตอรี่นะครับมอเตอร์นะครับ ใช้เป็นมอเตอร์ 2212 2,700 kV นะครับ ใบ
ใบ63
63 นะครับ แล้วก็ตัว
servo
servo ใช้ servo เฟืองเหล็ก 4 ตัว
แบตไม่ต้องพูดถึง <laughs>
Speed control ของ Hobby Wing 50 แอมป์นะครับ Skywalker ก็นอกนั้นก็ลุยเลย
โอเคครับ เดี๋ยวรู้เรื่อง
<laughs>
ไอ้มือทำลายด้วย มือสังหารครับ โอ้โห สู้ลมดีจังเลย แจ๋ว ใช้ได้ พร้อมขายครับ เฮ้ย ไอ้ท้องฟ้าตรงนั้นสี
สวยมาก
เป็นรุ้งเลยอะ โอเคครับ ลมแรงนะครับ บินดีอยู่ CG ได้อะไรได้ เดี๋ยวจะบินมาใต้ลมนะ จะลอง low pass มา ลมมันอยู่ทางขวาเรานะครับ เราจะต้องมาทางซ้าย เราจะ roll มาช้าๆนะครับ ต้องข้ามหัวเราเนี่ยมั้ง โอเคจะ เหลือไว้ให้เจ้าของก็บินบ้างนะครับ <laughs> ตัวนี้น่าจะใส่มอเตอร์ 3,000 kV บินนะ <laughs>
จะเข้ากว่าป่ะครับพี่
ไม่รู้ว่ามันจะแหลกไหมครับ คงต้องหุ้มดึง monocoque ดีๆอ่ะ เดี๋ยวลองเล่นเป็นวงแคบๆใกล้ๆตัวดูนะครับว่า พอไหม ก็ได้อยู่นะ นี่ขนาดเล่นลมแรงนะครับ
จากการทดสอบนะครับ เรื่องแรกก็คือเรื่องตัวลำเครื่องบินถือว่าผ่านใช้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องทริมอะไรเลยซ้ายขวาหน้าหลังบินดีครับ แต่ว่าตัวมอเตอร์เนี่ย อันเนี้ยถ้าเป็นเริ่มต้นฝึกหัดผมว่ามอเตอร์นี้ใช้ได้ แต่ว่าเดี๋ยวจะลองจัดเป็นมอเตอร์ 2217 3,000 kV ตามที่พี่การแนะนำนะครับ ได้ผลยังไงเดี๋ยวจะทำคลิปมาให้ดูอีกคลิปหนึ่งครับ ตีลังกาตีลังเกอได้เลยอยากรู้
พอแล้ว เอ้ย สายไฟ ก็โอเค บินเล่นๆฝึก บินขำๆได้ ต้องรอลมนิ่งอีกทีนะครับ ตอนนี้ทดสอบบินก็ผ่านแล้ว จัดว่าบินได้ ลมแรงๆคุมอยู่ก็โอเค โอ้โห ลงนิ่มนวลมากเลยครับ
นักบินสุดยอด
สุดยอดครับ
โอเคครับ ก็ขอขอบคุณพี่การช่อง RCDIY มากนะครับ เดี๋ยวงวดหน้าถ้ามีเครื่องบินใหม่ๆมานะครับ ก็จะนำมาให้พี่การช่วยทดสอบอีกครั้งหนึ่งขอบคุณมากครับพี่การ สวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนด้วยครับ
อย่าลืมฝากกด Subscribe ทั้ง2ช่องเลยนะครับ ช่องการ RCDIY ช่อง TawanReview บินให้สนุก TawanReview สวัสดีครับ
Keeps you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. Hey, it's too late to try to go contain it.